ກາບສະບາຍດີ เอฟ ซี สองฝั่งลาวไทยเด้อและอยู่ต่างประเทศที่เข้ามารับชมตอนนี้เด้อขอบอกขอบใจที่เข้ามามื้อนี้จะพามาเบิ่งปากถ้ำกับถ้ำสายน้ำรวมกันคือกับแผนที่ของไทย ตอนนี้หันมาอยู่แล้วมาอยู่จุดจุดที่หลายๆคนพร้อมที่จะเบิ่งแล้ว ตอนนี้หันมานั่งแบบติดกับฝาถ้ำเลยเลยนี่แต่ทางนี้มันจะสั่นเด้อท่านผู้ชมเอ้ยอ่ะมันจะสั่นเลย เห็นบ่ยืนอยู่นี่ตรงนั้นก็เป็นห้องลุ่มลงเลย แต่พยายามมาจับมุมให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อมๆกันว่ามุมนี้คือใกล้เคียงแบบใดไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชมไป ท่านผู้ชมเบิ่งว่าคือแท้หรือบ่มาเบิ่งพร้อมๆกันตอนนี้เลย โอ้ยจะเป็นงามแต่สายน้ำไหลผ่านคล้ายๆกับแผนที่ไทย ความงามของธรรมชาติสร้างขึ้นมันมหัศจรรย์อีหลีโอข้อยก็มาอยู่จุดนี้ เป็นจุดที่ชมวิว ที่มันสวยสดงดงาม หลายหลายท่านอาจจะบ่ฮู้บ่เห็นจุดๆนี้เนาะแต่มื้อนี้ khonghaektham จะมาให้เบิ่งจุดคล้ายคือกับแผนที่ของไทยแลนด์ มันก็ไหลสายน้ำลงมาภาคกลางภาคใต้ทางนี้ มันก็คล้ายคือเด้อปากถ้ำรวมกับในถ้ำเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เดือนนี้ก็เป็นเดือนสองย่างเข้าเดือนสามแล้วท่านผู้ชมฮักแพงทั้งหลาย ถ้าว่าท่านใดอยากมาเบิ่งจุดนี้ชมวิวหม้องนี้ก็ให้มาในระยะเดือนนี้เด้อคันเดือนอื่นไปก็ย้านมันแห้งมันจะบ่เห็นแม่น้ำไหลแบบนี้ให้ชมให้เบิ่งวิวตัวนี้งามๆแบบนี้หั่นคันมาก็มาระยะเดือนเดือนสามเนาะคันเดือนสี่แท้ๆมาน้ำมันก็อยากจะแห้งหั้นน่ะอ่าถ้าว่ามาก่อนหน้านั้นก็น้ำสายน้ำมันจะจะใหญ่ย้านมันบ่งาม แต่มาเดือนนี้มันงามพอดีเหมาะเจาะเห็นบ่น้ำก็ได้ฟ้านเป็นแฟนเตาะแผนที่หม้องนี้หม้องเดียวอยู่ในในลาวที่มันคือแผนที่ไทยแบบนี้น่ะท่านผู้ชมเอ๋ยมาเบิ่งพร้อมกันเนาะช่วยกันเบิ่งช่วยกันแชร์ได้เด้อคือหรือบ่คือบ่คอมเมนต์นำกัน แต่ว่าธรรมชาติสร้างขึ้นแบบนี้ใกล้เคียงกันแบบนี้คล้ายคือกันแบบนี้ก็คือคิดว่า โอเคแล้วเนาะแล้วก็เป็นมหัศจรรย์อีหลี แต่อยู่ฝั่งลาวเด้อท่านผู้ชมเอ๋ย ເປັນຈັ່ງໃດລະທ່ານຜູ້ຊົມ ໄດ້ຮັບຊົມເບິ່ງໄດ້ຄ້າຍຄືກັນຈັກເປີເຊັນ? ຖ້າຢາກມາຊົມມາເບິ່ງກໍມາຊ່ວງໄລຍະນີ້ເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ຢ້ານນ້ຳມັນແຫ້ງ ມັນຈະບໍ່ງາມ ບັນຍາກາດບໍ່ຄ່ອຍຈະດີຫັ້ນນະ. ມາຊ່ວງນີ້ໄປເໜືອມາໃຕ້ ຄັນໄດ້ຂ້າມມາຝັ່ງລາວກໍເຊີນມາແວະຊົມທ່ຽວໄດ້ເດີ ມັນບໍ່ໄດ້ໄກ ສິບປາຍຫຼັກຈາກທ່າແຂກມານີ້. ມາເບິ່ງທຳມະຊາດງາມໆແບບນີ້ ຄ້າຍຄືກັບແຜນທີ່ໄທ ແຕ່ຢູ່ຝັ່ງລາວເດີ. ຖ້າໄດ້ສົນໃຈກໍມາໄດ້. ໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ຂອບອົກຂອບໃຈທຸກໆທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເດີ.